ค่ะพ่อแม่มาต่อกันค่ะนี่ก็จัดของแล้วแล้วนะคะ ชุดพงชุดเพชร วันนี้น้องโซเฟียก็จะมาด้วยนะคะพ่อแม่นี่พ่อเบิ่งว่าตอนนี้ ในเวลานี้ทำถึงไหนแล้วเนาะสวยแล้วจ้าแค่ท่าแปลงงามๆแล้วจ้าเนี่ย
เฮ็ดกับข้าวกระแซ่บพร้อม
เอ๊ะแม่ไม่ได้ให้ยังกิน
แกงอ่อมไก่
แกงอ่อมไก่นะคะอ่อมไก่ใส่วุ้นเส้นป่ะเนี่ยยังเขาเสื่อมยังเนาะสวัสดีค่ะ น้องสาวพี่พึ่งนะนี่ค่ะสวัสดีค่ะ
มันเตรียมของแล้วออกมาก่อนได้ล่ะเพิ่นกำลังเตรียมอยู่ไฟสิไหม้หัวได้ลูกมันสิได้ใส่ตะวีขึ้นเด้
อิหยังนี่
ฮะ
แสดงความ
ทำงานประณีต
ทำแสดงความเป็นผู้หญิงเหรอ
ผู้ชายก็เฮ็ดได้
บ่
เจ้าของก็เฮ็ดในตี้บ่แม่นสิย่างขาโถกเถกอยู่หั้น
เจ้าของน่ะเป็นแม่ยิ่งน่ะเฮ็ดเป็นบ่
เฮ็ดบ่เป็นแม่
นั่น ก็เป็นแต่ผู้ชาย
มาหาเบิ่งเร็วๆ
โอ้เฮ็ดบ่เป็นดอก
เร็วๆเป็นแม่บ้านแม่เรือน
ใส่ใส่สอนน้องดู
สิเอาลายใด
บ่อะไรที่เจ้าเฮ็ด
เอาลายฉันเฮ็ดสองลายฉันสอนแม่แป๋วแล้วลายหนึ่ง
ใส่เฮ็ดจั่งใดดึงอันนี้ออกก่อนติ
ดึงอันน้อยออกก่อน คือเฮ็ดกล้องถ่ายเจิดขึ้นแต่สูผู้ใดล่ะสิเห็นหน้าเพิ่น
บ่สนใจเนาะ
เอ้า เดี๋ยวหยิบอันใหม่ให้ก่อน
อันนี้ล่ะ อันนี้ก็ดึง
เอาออก อันเล็กเอาออกก่อนเอาออกเอาออกประมาณสี่ห้าใบนั่นแหละ
อันนี้ด้วยใช่ไหม ข้อยออกไปแล้วสิบใบตอนเนี้ยเอามาอะไรทำยังไง
มันสิสอนลายแรกก่อน
เอาไล่เดียวบ่ไล่แรกดอก
นี่
พี่เดช
พยายามพับไปทาง
แล้วก็เฮ็ดเป็น
ไปทางซ้าย
นักกบทำนะหนู
นี่พับไปทางซ้ายให้มัน
นะกบทำ
อันนี้นักกบทำนะลูก
หมด นี่เบิงเบิงเบิง
เออเออ
พับไปซ้าย
ได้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 
นี่พับไปซ้าย นี่พับลงไปทางนี้
เออ
นี่ แล้วก็พับให้มันเป็นสามเหลี่ยม ง่ายๆเอง อันนี้ลายแรกนี่ เสร็จแล้วเนี่ย
เนี่ย
โอ้ยบอแมนพับไปซ้ายให้มันเป็นนอนไหมให้มันนอนเป็นจังซี่นี่นี่นี่
แล้วก็ยัดไปจั่งซี้
บอเบิ่งก่อนเบิ่งนี่พับไปซ้ายหมดแล้วก็พับลงอย่างเงี้ยนี่แล้วเอาขึ้น
เออ พับลงเงี้ย
อยู่ตลาดนั่นล่ะ
มันเป็นสามเหลี่ยมบ่ล่ะ
สามเหลี่ยม
โกสุมเดมันอยู่ไกลๆ
เธอต้องพับไปใส่มันสุดปึ๊บนี่ก็เฮ็ดประมาณนี้ อยากกิน
มันอร่อยมากเลยนะพี่แป๋ว
ไอ้ครับ
แป้งโมจิ
แม่นค่ะ มันเป็นโมจิแบบเอาไว้ห่อพวกผลไม้หรืออีหยังก็ได้แบบ
เคยเห็นแต่เขารีวิว
มันน่ามันอร่อยหนูไปกินคำนึงแล้วหนูติดใจเลยหนูเลยเอามาสู่เพื่อนๆกินเนี่ย
เห็นแต่แป้งซื่อๆบ่ได้บ่
กินนะมันจะหอมหอม
กินโมจิดอกบัวไหม
มันจะยืดยืดแบบเหมือนชีสเลย
น้ำตาหล่นบนใบบัว
งามคือคนเฮ็ดงามนี่งามคือคนเฮ็ดแท้วะ
มีว่าภาพดอกบัวเป็นให้ตัวอย่างให้น้องๆเนี่ย
เอาละเราพับแล้วแม่
พี่มิวพับดอกบัวเป็นไหม
พับเป็นพับเป็น ปกติก็เป็นคนเรียบร้อยอะนะ
อืม
อืม
เป็นคนเรียบร้อยอะนะ
นั่งพับเพียบว่าติ
เออเรียบร้อยแบบพับเพียบ
พ่อแม่เป็นการพับดอกบัวครั้งแรกในชีวิต เกิดมาบ่เคยเฮ็ด แล้วบ่เคยคิดที่
ได้บ่
แล้วก็บ่เคยคิดที่สิเฮ็ดพร้อม
ทำให้สามเหลี่ยมมันตรงด้วย
จ้าคนสวย สาวเลยา
พี่จะใบสีกองข้างใหม่ด้วย
เชื่อมบ่
ใบสีกองข้างใหม่
บาซีเกา
ตอนนี้เขาเชื่อมอยู่นะคะพ่อแม่
ล็อก
เฮ้ยเริ่ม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 เกิดความเป็นความจริงนะ
โลโลโลอ๋อโลโลโลล็อกกลาง ล็อกกลางใต้เวทีมาเอาสูตรออกก่อนแน่ล่ะมาเอาสูตรออกแน่เพิ่นสิเชื่อมเด้อมันสิใหม่สูตรล็อกกลาง ล็อกกลาง
อันนี้อีกลายหนึ่ง
ล็อกกลางข้างหลังค่ะแผงหลังเวที
งามบ่
ล็อกกลางหลังเวที
นี่ โอ๊ย นี่เบิ่งเฮ็ดให้มันเรียบเห็นบ่
บ่สนใจ
ปากมันน่ะ แม่อีกลายหนึ่งแล้วแต่สิมัก
ไปเห็นลายลายใดเอาลายเดียวกันนี่แหละ
หลายแบบเนาะ
พ่อแม่เบิ่งนี้มันก็เฮ็ดเป็นเด้อเห็นหน้าคือผู้ชายก็ได้
จ้า
จ้าคนสวย
คนสวย
<laughs> เข้าไอ้สกายอะตลกแท้
แมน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 
ขออนุญาตนะคะด้วยเนี่ย
จังหวะนี้เราเริ่มพ่อในกล่าวถิ่มเดี๋ยวถามมีนุชมากก่อน
พอยังพี่เอก
ทำไมมันหลายหมื่นแล้ว
ยิ้มทำเพื่อ
ให้แม่ไปเอาเบิ่ง
แม่สวยไหม ให้แม่พูด
จ้า
จ้า
จ้าได้อยู่ ได้อยู่ที่แปลว่าไม่ได้
จ้า จ้าคนสวย
จ้าคนสวย
เอาแม่แม่แล้วทำอะไรต่อ แล้วก็มาอันนี้เอาอันมา
บ่ บ่ได้ม้างเฮ็ดเป็นตูมก็ได้
ก็เฮ็ดจนสุดน่ะ
เฮ็ดเป็นชุดก็ได้
เฮ็ดเป็นตูมก็ได้เฮ็ดเป็นบานก็ได้แล้วแต่หนู แต่ว่าบานมันจะสวยนะ
เฮ็ดอย่าง จ้าคนสวย
เป็นการที่พี่เอกสอนผู้หญิงพับดอกบัว
เอ๋มันเป็นผู้หญิงเนาะ
จากคนสวย
บ่ได้เป็นผู้หญิงเด้อ บัวงามสู่ดอกออกบานไสว
เออบอกแล้วฮอดเพลงคิดฮอดเพลงนี้ไหม
ออกโยนโอนไกลผิวไปขยับ
ผิวใบ
ขยม
มันผิวไปหยัง
เธอหูบ่ดีหรือเปล่า
เหรอ
เออ
เขียดน้อยคางออด
เห็นมันไล่โคมกันโกโล
มันไล่ กอด
เขียดน้อยโคมกัน
ตะวันก็หลบดวงจม
ผักขม
หลังดงผักขมสองพุ่ม
จักเพลงหยังดอก
เอาแม่เพลงลูกทุ่งไง
เอาก็เพลงบัวงามสู่ดอกไง ลองเบิ่งดู
เพลงรักบ้านทุ่งแหม
บัว
เอกมันหักว่ะ
เสร็จแล้วพ่อพ่อแม่
ก็เอาออกเลย
เออ ได้อยู่
ดูของเขาจ้ะ ดูของเขาจ้ะ อืม
ตลกมันหน้าตา
เขาให้ใส่อยู่บ่แถว
เอาอย่าไปบุลลีเพิ่นติล่ะ
บอกมัน <laughs> หมายถึงดอกบัวที่ชอบทำ
หมวกกันน็อก บ่ ดอกบัวอันนี้มันบ่งาม
เรียบร้อยค่ะพ่อแม่
นี่
หนูทำเองอะนี่เกิดมาทำครั้งแรกอะนี่
ดอกนี้มันบ่ เสียบไว้
ค่ะพ่อแม่สำหรับคลิปนี้นะคะ เป็นการได้คลิป
ได้ดอกบัวดอกเดียวเฮ็ดอีกแน่
จะ
อึ้งมาก
บอหนูจะทำอยู่
อึ้งมาก น้องแก้มพับดอกบัวได้หนึ่งดอกเย้แปดนาที
ไอ้เด็กมันบอกว่าเกิดมามันทำเป็นเพิ่งทำครั้งแรก
เออเพิ่งทำครั้งแรกอะนี่ ต้องต้องสวัสดีค่ะ ต้องภูมิใจในตัวน้องได้นี่
เกิดมาทำไม
มาเดี๋ยวพี่หมิวจะสอนนะคะทุกคน
ฉันลืมเธอไปหมดแล้ว
ใช้ละห้องฉัน ฉันสิ
นี่นะคะก็ที่พับดอกบัวเอาใส่อันนี้นะคะ
เป็นหยังคนอ้วนคือเฮานี่กินติดต่อกันสองมื้อก็อ้วน
และสำหรับคลิปนี้ด้วยพ่อแม่ขออนุญาตปิดคลิปนะคะ ขอบพระคุณในการรับชมค่ะ
อันมื้อใดบ่ได้กินบัดนี้
ย่าจะขึ้น.